สวัสดีครับทุกๆท่านสำหรับวันนี้จะมาบอกเทคนิคการปลูกว่านนะครับสำหรับคนที่ปลูกว่านไม่ค่อยติดนะครับหรือว่าปลูกไม่ค่อยโตอันนี้จะบอกเทคนิคง่ายๆก็คือนะครับเราจะไปถมหัวให้เพิ่นลึกนะครับผมทุกท่านนี่ครับอันนี้เป็น เอ่อว่านขมิ้นดำนะครับผมทุกท่านอันนี้ งอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเราไปหาซื้อก็จะเป็นราคาที่แพงพอสมควรนะครับสำหรับว่านขมิ้นดำนะครับผมทุกท่านแล้วก็จะเป็นว่านไฟใจดำเห็นบ่ครับกำลังงอกขึ้นมาเลยนะครับผมทุกท่านว่านม้าเหลืองนะครับตอนนี้ดกมากเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้จะปลูกอนุรักษ์ไว้แล้วก็ขยายพันธุ์เพราะว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับผมก็ สำหรับคนที่อยากได้ก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะครับสำหรับว่านม้าเหลืองนะครับผมทุกท่าน และก็ว่านต่างๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับเห็นบ่ครับจะสังเกตเห็นว่าว่านแต่ละตัวนั้นผมจะถมบุลึกได้ครับผมประมาณสักครึ่งหัวได้นะครับผมอันนี้เป็นว่านสามพันตึงนะครับผมทุกท่าน นี่ครับครับฝังแค่ครึ่งหัวเท่านั้นเองนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับมันก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมทุกท่าน ว่านม้าขาวตอนนี้กำลังงอกขึ้นมาเลยนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับ นี่ว่านม้าขาวนั่นใบจะบ่ค่อยสูงมากนะครับผม นี่กำลังงอกเลยนะครับว่านม้าขาวนะครับผม ซึ่ง เอ่อที่ปลูกไปนี่นะครับปรากฏว่างอกขึ้นมา เอ่อ ทุกกระถางเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ บอกว่าจะเป็นว่านสารพัดพิษนะครับผมอันนี้ได้มาจากป่าชาวบ้านนะครับผม แล้วก็ว่านสาวหลงก็มีนะครับผมทุกท่าน ว่านสาวหลงนี่ยังบติดนะครับเพิ่งลงปลูกได้ไม่นานนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เอ่อเป็นบริเวณที่ว่านเอียงที่เป็นมงคลนะครับผมก็จะมาหามาปลูกไว้อันนี้เป็นว่าน เอ่อหอมนะครับผมทุกท่านซึ่งใช้ในพิธีต่างๆนะครับก็ จะนำว่านตัวนี้ไปผสมกับน้ำเพื่อลดเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้กำลังงอกเพิ่ง ปลูกได้อาทิตย์เดียวนะครับผมทุกท่านแล้วก็จะมีว่านอีกตัวนึงซึ่งได้มาหมาดๆนะครับผมทุกท่าน นี่ครับอันนี้เป็นว่านโบราณซึ่งค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรเพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของว่านตัวนี้นะครับผมเพิ่นค่อนข้างที่จะห่วงนะครับเพราะว่าเพิ่นสืบทอดมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับผมทุกท่านเพิ่นเป็นหมอ พื้นบ้านนะครับผมเป็นปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับสมุนไพรใช้สมุนไพรรักษาคนอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะเพิ่นยังมีว่านอีกหลายตัวเดียวว่างๆผมก็จะไปหาเพื่อ <laughs> ทำการขอแบ่งมาปลูกแต่ว่าเนื่องจากบางตัว เนื่องจากว่านบางอันเพิ่นก็ยังห่วงอยู่นะครับผมเนาะค่อยๆทยอยเอามาเรื่อยๆทีละอย่างนะครับผมยังมีอีกหลายต้นหลาย กระถางอยู่นะครับผมที่น่าสนใจนะครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นว่านเอ่อเพิ่นว่าคนที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับผู้ใดเป็นเยี่ยวยศนั่นแหละครับผมไอภาษาอีสานว่าเยี่ยวยศนะครับผม อันนี้ก็ เก็บไว้รักษาไว้นะครับผมทุกท่าน มาเบิ่งว่านตัวนี้นะครับผมอันนี้ บ่จักชื่อเพิ่นอีหลีนะครับผมเอ่อเพิ่นบอกว่า แก้เบื่อเฮ็ดเมาแก้เจ็บท้องหรือว่าแก้พิษต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ เพิ่นบอกว่าเป็นว่านถอนพิษนะครับผมคนที่เป็นแม่ลูกอ่อนกินพิษอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็บ่จักชื่อเพิ่นที่แน่ชัดนะครับผมแต่ลักษณะหัวก็คล้ายๆว่านม้าแต่ว่าบ่แม่นนะครับผมเนื่องจากหัวจะ เอ่อมุดลงข้างล่างอย่างนี้นะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับ เพิ่นจะงอขึ้นมาแล้วก็มุดลงอย่างนี้นะครับแต่ว่าว่านม้านั้นเพิ่นจะมุดลงข้างล่างแล้วก็งัดขึ้นเทิงนะครับผมอันนี้ถ้าผู้ใดมีข้อมูลตรงนี้ก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับผมต้นว่านอันนี้ครับผมเนาะก็เป็นว่านที่ปลูกลงดินหัวเพิ่นจะเป็นสีม่วงๆนะครับซึ่งตัวนี้ยังบ่แน่ชัดว่าเป็นว่านหยังกะเดี๋ยวผมจะ ถ้ารู้ชื่อเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งสำหรับคนที่ชอบปลูกว่านนะครับผมซึ่งเป็นว่านหายากๆนี่ก็ยิ่งควรอนุรักษ์ไว้เด้อทุกท่านเอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมและติดตามสำหรับวิธีการปลูกหรือว่าเทคนิคการปลูกนั่นก็ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ปลูก เอ่อว่านบ่ค่อยขึ้นก็ พิมพ์มาคอมเมนต์สอบถามได้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ